คาถามหาเสน่ห์ สี่คำเท่านั้น คาถามหาเสน่ห์นี้มีอักขระสั้นเพียงสี่คำเท่านั้น ท่องง่ายและจำง่าย มีคำบอกเล่าจากคนสมัยก่อนว่า พระเวทคาถาบทนี้ ขุนแผนแสนสถาน ซึ่งเป็นทั้งนักรบและนักรักบรรลือโลก ยังนำวิชานี้มาใช้ เท็จจริงประการใด ควรใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่อ ให้บริกรรมพระคาถานี้ ห้าถึงเก้า จบได้ตามความเหมาะสมของเวลา เสกลงแป้งขัดหน้า ลิปสติก น้ำมันใส่ผม น้ำหอม ครีมบำรุงผม และอื่นๆเป็นต้น กรรมวิธีใช้ตามแต่เครื่องบำรุงผิวแต่ละชนิด คาถาว่าดังนี้ อิทะคะมะ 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 อิทะคะมะ